<laughs> สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่เรียกว่าเราได้ใช้รถสีแดงไม่แรงได้ไงแล้วก็ผมก็ได้ซื้อเป็นรถมอเตอร์คอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าผมก็ได้แอบไปเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับเราก็สามารถซื้อนี่ครับ map ดวงจันทร์นะซึ่งเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรปะทุกคนนี่เป็นยังไงล่ะครับทุกคนโอ้โหเลเวลสามนะคือแบบผมแอบไปฟาร์มไงเป็นไงล่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยรถผมมัน <laughs> รถมอเตอร์คอร์สนะก็มีน้องๆเนี่ยบอกผมว่าให้ใช้รถมอเตอร์คอร์สกับอา map ดวงจันทร์ใช่ปะมันจะทำให้รถเราลอยแบบนี้นี่ไงฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอมีแต่เธอเดี๋ยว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 ตีลิขสิทธิ์นะ <laughs> เสียงเพราะเกินนี่ตีลังกาเป็นสิบตลบอะดูดิโอ้โห ลอยกลางอากาศนี่คือได้เงินเยอะกว่าที่กู <laughs> ขับรถไปเก็บเหรียญนี่เนี่ยดูดิโอ้โห what the fuck เอ้ยแป๊บนึงเอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้โหเกือบตายนะครับไม่ปาทุกคนโอ้ตอนนี้ตังผมก็มีแสนแล้วนะอู้ทำเล่นไปเล่นแค่แป๊บเดียวนะคือแบบโอ้โหร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเลยนะครับก็สำหรับใครที่เรียกว่าไม่มีงานทำก็สามารถอ่าเรียกว่าเอามอเตอร์ไซค์เก่าๆนะครับขับรถไปที่ดวงจันทร์แล้วก็ทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนจะได้ตังค์แล้วเห็นปะเอ้ยเดี๋ยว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 เออ จำนึงเออโอ้ไม่มีแรงไม่มีแรงนี่ได้อยู่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูอยู่ที่เดิม <laughs> อยู่ที่เดิมเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโอเคโอ้ยเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งถอยหลังไม่ได้ถอยหลังไม่ได้นี่ไง ถอยหลังไม่ได้อุ้ยถอยหลังไม่ได้ถอยหลังไม่ได้จริงๆน้ำมันกูจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแป๊บนึง ขอแป๊บนึงมาโอเคได้นี่ไงโอ้โหโอเคไอ้ยาอยาอยาอย่าทำแบบนี้โอ้โหถังน้ำมันอยู่แล้วเนี่ยจะหมดละจะหมดของจริงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่โอ้ยน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดไอ้น้ำมันจะหมดครับทุกคนแป๊บนึงไอ้น้ำมันน้ำมันจะหมดไอ้นี่ไง <laughs> หรือว่ามันคือโชคชะตาของพี่สินะนี่ไปลอยกลางอากาศอีกแล้วโอ้โห ดูดิลอยกลางอากาศได้ตังค์อย่างเยอะเกือบหมื่นนึงนะครับโอ้โหหกพันนะโคตรเยอะจีเคมตะฟักโคกนี่ไงแต่รู้ว่าด่านนี้คือ <laughs> น้ำมันนี่สิน้ำมันมันโอ้ยแล้วถังน้ำมันมาอัพได้ป่ะทุกคนอันนี้คือผมไม่รู้ว่ะเป็นมึงนะนี่เออ เอาคอกูหักเลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาครับทุกคนโอ้โหหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราเก็บตังค์ไปได้เกือบหนึ่งแสนเลยนะครับมาที่โถขับรถหนึ่งครั้งนะได้ตังค์หนึ่งแสนแต่คอหักไปเมื่อกี้แล้วนะ <laughs> มานี่ไงโอ้โหตีลังกาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคอจะหักตายนี่ไงเห็นปะโอ้แค่ลอยอยู่กลางอากาศอะได้ตังค์ไปได้หกพันนะครับดูดิโอ้สามพันสามพันห้าโอ้โหได้อย่างเยอะครับน้องๆดูดิ <laughs> นี่ไปโอ้โหไปเลยนี่รถอะไรนะมันคือรถอะไรนะมอเตอร์คอสนี่ไง ว่าถังน้ำมันถังน้ำมันถังน้ำมันอยู่แล้วเนี่ย นี่ไงเจอถังน้ำมันแล้วนี่พี่ครับผมมาแล้วนี่ไปทุกคน <laughs> ถึงตัวนี้เออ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 ไปหนึ่งไปหนึ่งนี่รถมอเตอร์คอสไปนี่โอ้โหเป็นยังไงล่ะระดับเทพนะครับเรียกว่าโอ้โหแบบนึงเป็นนึงโอ้โหเกือบดิ่งพระสุธานะนี่นี่แกรอน้ำมันนี่ไปได้แล้วโอ้โหตอนนี้ตังผมก็มีสองแสนแล้วครับน้องๆเกินไปมันจะเกินไปหรือเปล่าโอ้กูอยู่ที่นี่ที่เดิมละ <laughs> เป็นนึงเป็นนึงเราถอยหลังไปแล้วเออโอ้โหเป็นนึงเป็นนึง <laughs> กูจะถอยหลังไปเยอะกันละโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ หนึ่งสองสามไปนี่คนเซียนอ่ะมันต้องเล่นได้ปะตีลังกายังได้น้องโอ้โหยังเทพครับน้องๆดูดิ โอ้โห แปดพันอะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตรงนี้เราต้องอ่าแวะเก็บน้ำมันกันนะครับเพราะว่าถ้าไม่แวะเก็บน้ำมันตรงนี้เนี่ยไม่รู้จะหาน้ำมันตรงไหนละโอเคนี่ได้ไปลอยกลางอากาศอย่างเทพใช่แล้วพี่นี่ไงโอ้โหเป็นยังไงล่ะ <laughs> โอ้ลอยกลางอากาศอย่างนานหมื่นหนึ่งมะเนี่ยโอ้โหหมื่นเอ็ดยังโหดเป็นยังไงล่ะ โอ้โหระดับเทพแบบนี้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งกดตั้งหลักก่อนนี่เออเออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง มาโอเคได้ละเฮ้ยคอกูเกือบหักแล้วเป็นหนึ่ง เฮ้ยเราเอ้ยเป็นหนึ่งโอ้โหมันยากจังหวัดนี่ได้อยู่โอ้โหเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ลอยไม่ได้ลอยไม่ได้โอ้โหนี่ไงเอ้ยโอ้โหคอเกือบหักตายเป็นหนึ่งไอ้โอ้โหกูจะผ่านจากตรงนี้ไหมเนี่ย น้ำมันจะหมดแล้วน้ำมันจะหมดแล้วอีกนิดนึงนิดนึงพี่อีกนิดนึง นี่น้ำมันได้โอ้โหน้ำมันโอ้โหลอยไปไกลไกลชิบหายแล้วครับทุกคน เรียบร้อยคอหักโอ้โหแต่ได้ตังค์อย่างเยอะแสนห้านะปฏิโททุกคนป่ะโอ้นี่ไงได้ตังค์มาเก้าหมื่นอ่ะโอ้โหนี่มันคือด่านที่ <laughs> นึกว่าเอาไว้ฟาร์มตังเลยนะนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัพรถของเราละนี่โอ้โหสามหมื่นเจ็ดนะนี่เป็นยังไงล่ะโอ้โหอัพรถไปเรื่อยๆนะดูดิ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นด่านนี้เอาไปหนึ่งมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นด่านทะเลทรายกันบ้างนะครับซึ่งด่านทะเลทรายเนี่ยผมเล่นไปหรือยังเออเหมือนจะเล่นไปแล้วนะโอ้ยสี่ร้อยเมตรเหรอโอ้กระจอกมากเลยอ่ะแค่เลเวลที่สองนะซึ่งผมสามารถเก็บอ่าเรียกว่าเก็บภารกิจจากด่านนี้ได้นะโอเคง่ายมากเลยซึ่งมันก็คล้ายๆเหมือนไอ้โอ้โหเกือบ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 นะซึ่งอ่าด่านนี้มันก็คล้ายๆเหมือนด่านแรกนะที่เป็นหญ้าเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยลอยสักเท่าไหร่นะเอ้ยแต่ก็ลอยอยู่นะเห็นปะทำเล่นไป แต่ด่านนี้มันไม่ใช่ <laughs> เอาไว้เก็บตังค์อะดิมันเป็นด่านที่เอาไว้แบบเนี่ยผจญภัยแต่ผมคิดว่าผมน่าจะทำลายสถิติได้เยอะมากเลยนะเพราะว่าอุ้ยนี่ไงโอ้โหมันคล้ายๆมากเลยมันคล้ายๆด่านแรกอะ <laughs> เพียงแค่มันอ่าปรับพื้นผิวให้เป็นอ่าอะไรวะเนี่ยเป็นชีสเหรอมันคืออะไรแล้วเมื่อกี้ด่านทะเลทรายโอ้โหไหนวะกูไม่เห็นทรายสักเม็ดเลย <laughs> อย่างกับดวงจันทร์อะอย่างกับดวงจันทร์ตอนกลางวันอะนี่ไงได้อยู่ไม่เออเฮ้ยเพชรเออคือผมงงมากเลยทุกคนไอ้เพชรนี่มันสามารถทำอะไรด้วยอันนี้กูงงมากเลยฮัลโหลเนี่ยผมมีสี่ร้อยเพชรแล้วนะอุ้ยน้ำมันน้ำมันต้องเก็บต้องเก็บเพราะว่าถ้าไม่เก็บจากตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะได้จากตรงไหนอีกนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เคยเล่นเลยเนี่ยไปได้อยู่ นี่โอ้โหทำไมผมขนาดนี้วะทำไมพี่โหดขนาดนี้วะตอนนี้โอ้โหโบนัสโบนัสเท่าไหร่วะพันเจ็ดใช่ปะเฮ้ยเมื่อกี้คือมองไม่ทันเลยครับน้องๆนี่ไปแมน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 เราก็ลอยกลางอากาศไปนึงไปนึงนี่ไปได้โอ้โหเป็นยังไงล่ะเป็นนึงขอตั้งโอ้โหเป็นนึง เป็นนึงอุ้ยทำไม <laughs> ทำไมล้อหน้ามันยกตลอดแล้วเป็นนึงขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อนนี่นี่เป็นนึงนะ อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงมาตั้งหลักได้แล้วนี่ นี่ค่อยๆไปค่อยๆไปนี่น้ำมันน้ำมันอยู่ข้างหน้าพี่น้ำมันอยู่ข้างหน้าพี่ได้ได้ได้แป๊บนึงค่อยๆลงค่อยๆลงนี่โอ้โหมาบาดานี้ผมคิดว่าผมน่าจะทำลายสถิติได้เยอะมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองกลับมาเล่นในด่านแรกกันบ้างนะครับหลังจากที่เรียกว่า <laughs> ผมคิดถึงด่านนี้มากเลยเอาจริงผมคิดว่าผมน่าจะทำลายสถิติได้เยอะนะแปดร้อยเมตรเองอะกระจอกมากเลยอะแค่รถแดงผมก็สามารถผ่านมาได้นะตอนนี้คือผมเซียนโคตรๆเลยนะทุกคนสำหรับเกมขับรถแบบนี้นะคือผมบอกแล้วผมขอแค่เวลาอีกไม่นานนะไม่นานหรอกไม่นานถึงเจ็ดปีหรอกไอ้น้องพี่ขอแค่แบบวันสองวันก็สามารถทำให้พี่คุ้นเคยกับแมปนี้ได้แล้วเห็นปะ การขับรถเซียนต้องขับรถแบบไหนขับรถแบบพี่นี่แหละไอ้น้องนี่ไปโอ้โห ได้อยู่นะไปไปไปนี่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 โอ้โหตอนนี้คือแบบผมไม่ค่อยอยากจะเก็บน้ำมันสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมสามารถไปได้ไกลแม้จะไม่มีน้ำมันนะเพราะว่าน้ำมันราคาแพงมากเลย <laughs> นี่ไงไปแมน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 เงี้ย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 เอาเป็นยังไงล่ะสำหรับเสียงเอฟเฟกต์ <laughs> ของรถมอเตอร์ไซค์นี่นะครับนี่ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้มันมีทางอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเฮ้ยทำเล่นไปครับทุกคนเพราะว่าไอ้คลิปแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมตายจากอ่าตรงอะไรวะสามร้อยสี่สิบป่ะที่ผมชอบตายบ่อยมากเนี่ยแต่ตัวนี้คือผมผ่านมาโอ้โหเจ็ดร้อยเมตรแล้วนะจะแปดร้อยเมตรแล้วอย่างเท่อะพี่ที่ว่ายังไงล่ะพี่แบบไป up level มาไอ้น้องนี่โอ้โหตอนนี้คือแบบผมโหดมากเลยอะมันจะโหดเกินไปหรือเปล่าวะนี่ไงผ่านได้เฉยอ่ะอุ้ยทำลายสถิติไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถมอเตอร์คอร์สโอ้โหผมคิดว่ามันเป็นรถที่โหดมากเลยเห็นปะตีลังคาโชว์หนึ่งทีอ่ะเพราะว่าพี่ไปฝึกจากดวงจันทร์มาไอ้น้อง <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมัน แล้วก็ด่านเวนนี่นะครับทุกคน <laughs> ด่านนี้คือแบบอุ้ยแต่เราทำสถิติได้เก้าร้อยห้าสิบเมตรจริงเหรอวะเนี่ย เอ้ยผมทำตอนไหนวะ <laughs> กูทำตอนไหนนะคือผมจำไม่ได้นะ เฮ้ยหรือว่าผมแอบเล่นตอนไหนวะเนี่ยหรือว่ามีคนเล่นให้ผมเฮ้ยหรือว่าดีผมโดนแฮกครับทุกคน <laughs> อุ้ยโอ้โหดีนะ ยาง <laughs> ยางล้อหน้าไม่ระเบิดอะทุกคนนี่ไงน้ำมันมาแล้วอุ้ยทำไมล้อหน้ามันชอบยกจังวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่โอ้โห คอกูคอกูคอกู <laughs> ไม่ใช่คอเหล็กนะพี่โอ้ยนี่ไงไปทุกคนแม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 นโอ้โหรถมอเตอร์คอร์นี่ถือว่าขับสบายนะเพราะว่ารถมันนี่ไงโอ้โห easy อย่าตีลังกาหนึ่งทียังอุ้ยไม่ได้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 เดี๋ยวคอจะหักตายนี่ไงโอ้โหแล้วก็ลูกบอลอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเลอะเทอะไปน้องนี่ไงเป็นไงล่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้นี่ไงเบรกทันนะไอ้น้องพี่เนี่ยระดับเทพอะไปทุกคนปีหนึ่งอะไรวะน่ะมันคืออะไรปีหนึ่งอันนี้กูเรียนอยู่เนี่ย <laughs> เรียนมหาลัยอยู่เหรอ เรียนมหาลัยปีหนึ่งอุ้ยโอ้ยคอกูโดนไหมไม่ตายโอ้กูน่าคอหักตาย <laughs> มันอยู่ในถ้ำนะทุกคนนี่ผมใกล้จะผ่านแล้วนะสำหรับสติของแน่แน่เป็นไงล่ะ เอ้ยเอ้ยเก็บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันถอยหลังไม่ได้อะเมื่อกี้ โอ้เกือบจะผ่านอยู่แล้วนะ แมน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 มาแล้วครับทุกคนนี่เป็นไงล่ะโหผมก็ได้ไปอัพมา <laughs> อัพอะไรมาก็ไม่รู้นะรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเครื่องของมันนะครับเรียกว่าอัพไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทโอ้โหโคตรแพงเนี่ยโอ้ยของแม่งแพงชิบหายเลยทำให้กูลดนี่ไงอุ้ย อะไรวะ กูน่าจะตายไปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยจริงปะเนี่ยเกมบั๊กปะ เพราะปกติหัวมันต้องทิ่มตายแล้วแต่กูรอดมาได้ไงเนี่ยหรือว่าจะเป็นเพราะหลวงปู่เข็มเนี่ยนี่ไงไอ้มึงกับตายนี่โอ้โหเป็นยังไงล่ะขับรถ <laughs> ขับรถระดับนี้พี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังแล้วน้องๆเห็นปะไม่แม่นแมนตรงนี้ตรงนี้แป๊บนึง เออได้อยู่ได้อยู่ขอเก็บน้ำมันหน่อยได้ปะขอเก็บน้ำมันหน่อยได้ปะถอยหลังได้ปะถอยหลังได้ปะ ได้ได้ได้โอเคพอละพอละพอละ พอละพอละสติไม่เฉยอะโอ้โหเป็นไงล่ะตอนนี้ตอนนี้โอ้โหนี่ไงผมผ่านมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ลอยกลางอากาศได้นานๆโอ้ระดับพี่แล้วนะพี่เคยไปฝึกจากดวงจันทร์มาแล้วน้องๆนี่มา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  และแล้วเราก็กลับมาที่ดวงจันทร์นะครับหลังจากที่เรียกว่าผมไปทำภารกิจนอกโลกมานะถุยไปทำภารกิจในโลกดิ <laughs> เนี่ยนอกโลกอ่ะมึงอยู่จากดวงจันทร์นะครับพี่ <laughs> โอเคนะครับซึ่งเราจะมาเก็บตังค์จากตรงนี้นะหลังจากที่เรียกว่าผมก็ได้ทำการอัพเจ้ารถมอเตอร์คอสของผมเรียกว่าเยอะมากๆเลยอะใช้ตังค์รวมๆก็ประมาณเกือบสิบล้านนะครับโอ้โหถามจริงแค่รถกระป๋องกระป๋องแบบนี้นะรถมอเตอร์คอร์สเนี่ยนะถามจริงอุ้ยมันลอยไปไหนอยู่เนี่ย <laughs> มึงจะลอยอุ้ยน้ำมันอะพี่ไม่เก็บหรอไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เก็บก็ได้อุ้ยลอยอย่างนานเลยอะทำเป็นเล่นไป ไปทุกคนอุ้ยน้ำมันอยู่ตรงนี้ไงเห็นปะไม่ต้องลอยไปเก็บจากตรงนั้นก็ได้อุ้ยทำไมมันลอยนานจังวะเฮ้ยนี่คือรถติดปีกเดี๋ยวเนี่ย <laughs> ได้อยู่นะเห็นปะโอ้ยลอยกลางอากาศอย่างนานเลยอย่างเทพเห็นปะเฮ้ยลอยกลางอย่างเทพเลยอุ้ยเกือบหมื่นนะอุ้ยหมื่นด้วยแป๊บนึงน้ำมันอยู่ข้างหน้าต้องขับเบาๆนะครับทุกคนเพราะว่าน้ำมันสำหรับด่านไอ้ดวงจันทร์เนี่ยแม่งโคตรมีค่ามากๆเลยนี่ ตีหนึ่งทีได้ตีหนึ่งทีได้นี่เป็นไงล่ะพี่กับหลังอะแป๊บนึงมึงต้องไปด้านหน้าแล้วพี่น้ำมันมึงจะหมดละเป็นไงนี่ได้ละได้ละ นี่ได้แล้วนะครับทุกคนไปนี่มุ่งทะลุสู่ดวงจันทร์นะ <laughs> ตอนนี้เนี่ยโอ้โหพลิกกับหลังเป็นไงโอ้โหตอนนี้ทำไมผมรู้สึกว่าผมลอยจากกลางอากาศได้คุณนานเนี่ยหมื่นสี่แค่ แค่ลอยทีเดียวทุกคนได้ตังค์หมื่นสี่แล้วนะก็สำหรับใครที่อยากหางานทำก็แน่นอนครับ <laughs> ก็ผมก็จะแนะนำให้ไปทำงานนี่ครับขับรถบนดวงจันทร์นะเพราะคุณจะได้ตังค์หมื่นสี่นะครับนี่เป็นไงล่ะโอ้โหกำลังหนึ่งทีอะคุณก็ได้หนึ่งพันเลยเห็นปะใครสำหรับที่เป็นสายแว้นก็เชิญนะครับ <laughs> เชิญไปขับที่ดวงจันทร์ได้เลยครับผมนึกว่าไม่มีใครมาแข่งกับคุณแน่นอนนะครับเพราะว่าก็ไม่มีใครจะไปกับมึงอยู่แล้วโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมตรงนี้มันยากจังแป๊บนึงขอถอยหลังก็ได้ขอถอยหลังไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้อุ้ยตีหลัง <laughs> เดี๋ยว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 แป๊บนึง อ่ะมามาได้ได้ได้นี่นี่มันต้องแบบนี้สินี่ไปเลยไรเดอร์ของฉันไม่ <laughs> อย่างกับอนิเมะนะนี่ไงน้ำมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยน้ำมัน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 ไอ้เป็นน้ำมันอยู่ตรงไหนโอ้โหกูลอยอย่างไกลแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเราจะใช้ความเร็วจากตัวนี้ให้ไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าโอ้โหน้ำมันหมดแล้วหมดแล้วใช่หมดแล้วหมดแล้ว ตรงนี้ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นตอนเด็กนะว่าผ่านได้โคตรยากเลยน้ำมันกูหมดแล้วกูก็ตาย เฮียตกนี่เออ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 เอา นึกว่าจะตาย <laughs> น้ำมันหมดก็แบบนี้เลยพี่โอ้โหดูดิ เล่นหนึ่งครั้งได้ตังค์แสนสองอ่ะโอ้โห what the fuck man เป็นด่านที่เก็บตังค์ได้เยอะมากๆเลย